ขออภัย หวาย ปัญ์ธิษาโพสต์ขออภัยนิกกี้ นิโคลปมเคยโพสต์เรื่องในอดีตปมทำมาม่าหกใส่มือถือ BlackBerry ความจริงคือ iPhone หลังเป็นดราม่าเซเว่นเดย์วงแตก เป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในโซเชียลเมื่อช่วงปี 2564 กับแท็กเซเว่นเดย์วงแตกกรณีที่นักร้องสาวหวาย ปัญ์ธิษาเล่าเหตุการณ์ในอดีต ที่ทำให้ต้องเลิกคบกับเพื่อนสนิทที่เป็นฝาแฝดคู่หนึ่ง เพราะแค่เรื่องโทรศัพท์มือถือเหตุ เพราะหวายทำมาม่าหกใส่มือถือ BlackBerry ของน้องโดยน้องบอกจะเอาเครื่องใหม่ ซึ่งหวายมองว่าถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องซื้อเครื่องใหม่ให้พอไปร้าน สามารถซ่อมได้แต่น้องไม่ยอมบอกว่าอยากได้ iPhone และมีการเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ต่อมาอีก โดยได้มีคนโยงไปว่าคนที่หวายโพสต์ถึงน่าจะเป็นนิกกี้ นิโคล กิติวัฒน์นางเอกช่อง 7 ซึ่งได้ออกมาชี้แจงอีกด้านยืนยันว่าโทรศัพท์เครื่องที่เกิดเรื่องคือ iPhone ไม่ใช่ BlackBerry เป็นเครื่องที่เธอเก็บเงินซื้อด้วยตัวเองเครื่องยังมีประกันหากเคลมเป็นเครื่องใหม่ราคาอยู่ที่ 8,000 กว่าบาท ส่วนราคาซ่อม 2,000 บาท แต่ไม่การันตีว่าจะกลับมาเป็นสภาพเดิมที่สมบูรณ์ จนเกิดประเด็นถกเถียงกันว่าสรุปโทรศัพท์มือถือเครื่องดังกล่าวคือยี่ห้ออะไรแล้ว เรื่องของใครคือความจริงกันแน่ ซึ่งก็มีจินนี่กามิกาเซ่อดีตสมาชิกวงเซเว่นเดย์วงเดียวกับหวายออกมายืนยันข้อมูลฝั่งนิกกี้ว่ามี iPhone เครื่องเดียว จนกลายเป็นเซเว่นเดย์วงแตก โดยล่าสุด 1 พฤศจิกายน 2566 หวาย ปัญ์ธิษาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน IG Story ระบุว่า ตามที่ข้าพเจ้าเคยโพสต์ว่าคุณนิโคล กิตวัฒน์ใช้ BlackBerry และข้าพเจ้าทำมาม่าหกใส่ BlackBerry นั้นเป็นความเข้าใจผิด ความจริงแล้วคุณ NICOLEKITTIVAT ใช้ iPhone ข้าพเจ้าจึงขออภัยมาณโอกาสนี้ ทั้งนี้ทางนิกกี้ นิโคลก็ได้รีโพสต์ข้อความของหวายลง IG Story และนำมาโพสต์ใน IG ของตัวเองด้วยพร้อมอีโมจิชู 2 นิ้ว ซึ่งก็มีเพื่อนๆ และแฟนๆ เข้ามากดไลค์และให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก